นี่ครับ ตอนนี้เราก็ร่างตารางไปก่อนนะ อาจจะไม่เห็น เพราะว่าตามจริงผมจะใช้อีกมุมมองหนึ่ง แต่อีกมุมมองหนึ่งถ่ายไม่เห็น มันถ่ายแล้วกล้องมันตก เลย มือจะต้องบังนิดหนึ่ง นะ นี่ คลิปเนี้ยตามจริงผมอัดไว้นานแล้ว ผมบอกก่อนนะ แต่ว่าเรื่องของอ่าตัวที่คลิปเนี้ยที่ผมจะลงเนี่ย อาจจะไม่ใช่วันที่ผมอัด เนื่องจากว่าอ่าทางแอปพลิเคชันที่มันเอาไว้ตัดต่อเนี่ย มันหาย แล้วผมกำลังกู้กำลังกู้คืนอยู่ ตอนนี้ก็เลย อาจจะไม่ได้ตัดต่อ ก็เลยรวมคลิปไม่ได้นะ เพราะเวลาผมถ่ายผมถ่ายหลายช็อต ถ่ายหลาย take ง่ายๆ อย่างนี้ก็คือ take ที่สองนะ take แรกก็คือที่ผมบรรยายไปตะกี้นี้ แต่ถ้าบรรยายไปมันจะน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นผมจะวาดต่อเนื่องเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เป็นการสร้างความน่าเบื่อ แก่คุณผู้ชม หรือเส้นหนึ่งลืมนี่ ไม่รู้กล้องเห็นชัดไหม พยายามให้มันนี่อยู่ เห็นไหมตารางเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงน้ำหมึก ซึ่งน้ำหมึกต้องเป็นสีดำ เราจะต้องใช้ปากกาดำ นี่ดินสอไม่ใช่แป๊บหนึ่งขอหาปากกาก่อน นี่ปากกาดำ ไม่แน่ใจว่ามันออกไหม เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ขอแป๊บหนึ่งนะ กล้องมันอาจจะสั่นหน่อย โอเค ผมเอา QR code มาทาบ แล้วเราวาดเป็นแบบก่อน นี่ครับ อันนี้ผมจะจุดๆมันไว้ก่อนแล้วผมค่อยลงนะ นี่ครับ ตอนนี้ได้กรอบนอกเป็นรูปสี่เหลี่ยม ต่อไปก็เป็นกรอบใน อีกด้านหนึ่งทำเช่นกัน สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง อันนี้ผมกำลังนับจำนวนช่องนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไอตัว QR code เนี่ย ตามจริงเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องวาดเป๊ะเหมือนเป๊ะเลย เนื่องจากไอตัว QR code เนี่ย มันมีเป็นแบบว่าระบบคล้ายๆเหมือนยังไง เอ่อ ตรวจจับข้อผิดพลาด แล้วก็แก้ไขด้วยตัวมันเอง ถ้าเราวาด QR code ผิดนิดๆหน่อยๆประมาณ สี่ห้า ช่องอ่ะ มัน มันก็สแกนติดอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณวาดแล้วแบบ เอ้ย วาดผิดไป วาดเกินมาหนึ่งช่อง อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องกังวล นี่โอเคครับ แก้เสร็จแล้ว วาดต่อ อื้อหือ ตะกี้นี่พลาดไปประมาณหนึ่งช่อง ผมติ๊กเกินมา แล้วผมงงเว้ย ลบไปลบมา แม่งผิดอยู่ช่องเดียว แต่ลบแม่งไปสามสี่ห้าจุด คือมันสะ คือมันหลงบรรทัดอะ เพราะติ๊กเกินมาโอเค ไล่ก่อน ตะกี้ถึงไหนแล้ว J ขีด ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ผิดอีกแล้ว คุณผู้ชมดูแล้วนี่ ปากกาหมึกซึม มันไม่แห้งแล้วผมผูกปาด จบเลยชีวิต ถึงไหนแล้ววะ หาไม่เจอ ตอนนี้ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมตัดคลิปดีกว่า ตอนนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ช่วงที่ผมตัดไปเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ที่ผมตัดออก ต้องไม่ใช่ตัดออกดิ ต้องบอกว่าไม่ได้อัด ใช่ ต้องบอกว่าไม่ใช่อัด ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือผมขอตรวจความ เอ้ย ผมขอตรวจแทนก่อนว่าทำเสร็จหรือยัง อืม ยังไม่เสร็จครับ อีก อีกนิดนึง เกือบจะเสร็จ อีกอึดใจเดียวเท่านั้น แป๊บหนึ่ง อันนึงนะ ขอตรวจทานก่อน โอเค เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เหลือขั้นตอนการลงให้มันต่อกัน การระบายให้มันต่อกัน จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ตามจริงถ้าเป็นเมจิกมันจะเร็วเว้ย แต่ถ้าเป็นเมจิกมันจะเหม็น